The innocent.
First blood. An enemy has been An enemy has been defeated. You have defeated. An enemy has been defeated.
Never give up.
ไป อี พี สอง ปึ้ง อี พี สองก็โลมแล้ว <laughs> จากจะออฟอยู่ดีๆ ได้มาโลมเฉยเลย ช่วยเมทเคลียร์กลางก่อน อ่ะ คีปเมท เร็ว ระวังแก๊ส จึ๊ก คีปตุ๊กตาเก้าเก้าเก้าไป มานี่สิ รู้ว่าอยากมา รู้ว่าคิดถึง เนี่ยเห็นฮุกไปหาเลยอะ จะเอาฟอร์เรนใช่ไหม ฉันให้นะ ฉันให้ได้เสมอนะ What the fuck ไอรี่อยู่ใกล้ๆมันไม่ป่า อืมมานี่ คนไป จึบหายหนึ่งตัว จะล้ำละสิฟอร์เรนไม่ให้หรอก ตูเล่นตูเล่นเป็นไปได้ก็อ้าวอ้าวอ้าวตายซะแล้ว เราบอก carry ไปแล้วนะ ให้มันดูแลตัวเอง โอ้ยกดกดยับเลย กดยับเลย carry กดยับเลย ชิบหาย อ้าว ดอกว่าว <laughs> อยากไปสวรรค์ใช่ไหมฟอร์เรน
Oh shit, not good.
ขอโทษ ขอโทษได้ปะขอโทษได้ปะโอ้โห โอ้โห เราต้องสี่กันนะ ประโยชน์มันจะเยอะอะถ้าไม่สี่แล้วก็แบบเคาะพื้นมั่งไถมั่ง แต่มันไม่ต่อเนื่อง เนี่ยแค่นี้ อ่า เขาก็เจ็บอะ โอ้จับแต่แต่แต่เราชี้ไป บอกตัวเองนะ ไว โอ protect yourself อ่ะ อ่า มาช่วยนิดหน่อย มาช่วยนิดหน่อย ปาก <laughs> มีคนโดนติดคือครับ <laughs> มีคนโดนติดคือผู้ตำรวจ อุ๊ยไม่ดีกว่า โดนทุบแน่ไวโอ ไปก่อน ซิกแซกหลบฮุกนิดหน่อย เฮ้ยแจ๊ เกือบ คิดว่ามังกรมันจะทุบ นี่ พูดปุ๊บทุบปั๊บ Nope. โอ้ยเนี่ย นี่ไม่อยากอยู่ใกล้ๆแกก็เพราะเนี้ย นี่ขนาดมีรองเท้ากันซีซีนะเคยยังตกง่ายเลย เฮ้ยตายซินซินตายเฮ้ยซิน ซินไม่มีอะไรช่วยตายแล้วมั้งเผื่อๆตายอีกเลยนะ มีใครจะมาเอาไหม ไม่มีใครสนขอเลยแล้วกัน ไม่ค่อยชอบเช็คพุ่มเองเท่าไหร่ แต่เช็คพุ่มก็ตอนมี skill สองก็พร้อมโดดอะ มานี่ รู้ว่าอยากมาหาพอเลนรู้ ตายซะ อุ๊ยอุ๊ยตายเออ สีแรกเลือดลิ้นเออเกือบตาย เม็ดม่วงเดอะซีรีส์เนี่ยจะแพ้ชนะก็ลงหมดนะ แพ้ก็ลงชนะก็ลง ไม่มีอะไรเลยขี้เกียจอัดเยอะ What? What the fuck? ขี้เกียจอัดเยอะ ก็จะอัดก็ห้าโมงละ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มาดิมาดิหน้าก็มาดิหน้าก็มาดิ ก็มาดิครับ เดี๋ยวล้างก่อน โอ้โหกดรีโคฟ กดรีโคฟท่อกันที่ตีไปเลยนะ อืมยังไม่หยุดนะแกยังไม่หยุดนะแก อ่ะอยากมาก็มาอยากมาก็มา อ้าวเฮ้ยซินทำอะไรเนี่ยซิน Nope. ปืนหนึ่งไปละ บิงพลาดด้วยรอเลี้ยว โอ้ตัวเล็กไม่มี Thunderbird อ่ะถ้ามี Thunderbird มันตายแล้วอ่ะเออจะให้ใครไปรับคีบล่างดิ ไม่อยากไปรับซะด้วยสิ ไม่ชอบเวลาเล่นลมไม่ชอบมาเคลียร์คีบเองเท่าไหร่ ยกเว้นแต่มันต้องจำเป็นจริงๆอ่ะถึงจะเคลียร์ ไอ้วิ่งทันโอ้โหรู้ใจขอสักปืนหนึ่งนะโอ้ตายตาย ตายอะ ไปต่อไปต่อ เฮ้ยมันก็รู้ดีเนาะเออแต่มันก็เปลือง skill ฟรีไปหลาย skill อยู่ เพื่อแลกกับ Purify ซุป skill เดียว แล้วก็ป้อมกลาง กลับมานี่ดิ โอ้โหไม่ไหวว่ะ ตามกันหน่อย แค่นั้นแหละ อุ้ย มีคนหิวมีคนหิวแต่หิวแล้วได้อันนี้ไม่ได้หิวแล้วตาย
Two thousand years later.
ค่อนข้างจะออกมาสวยนะตานี้ ป้อมเท่ากันอยู่แต่คิวเรานำตังเราก็นำนำเยอะเลยด้วย ขนาดเขาก็รวยเร็วมาเหมือนกันนั่นแหละแต่เราเอารวยเร็วมาสามเลยเขามาสอง ปุ้งขอ เนี่ย skill หนึ่งซุปมันก็จะแรงประมาณนี้แหละ นะก็จะแรงประมาณนี้แหละ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไอ้หนุ่ม ปืดแปดร้อย คลองเลยเหรอ อ่าของก็คล้องของก็คล้องถ้าป่าไหวถ้าป่าไหวแล้วก็ไหวเดี๋ยวเปิดให้ buff ลด damage ของคองหายไปไหนอะโอ้โหซุปโลมบวกกับมังกรเล็ก เร็วยิ่งกว่าลิกเตอร์ <laughs> ขอดิอ๋อไอรีได้โอเค แต่คุกมาทำไมวะเนี่ย คุกคุกมาให้ต่อเล่นเล่นอ่ะ <laughs> เหมือนแกคุกมาแบบว่าเอ้ยต่อเล่นหน่อยอยากเจ็บ ตาย อ่าล้างล้างล้างอ่ะล้างล้าง เอาไปตาย <laughs> โคตรเกรียนเลยซุป หนาก็หนามีล้างอีกนะฮะ แล้วตอนนี้ทีเราเล่นเกมอย่างนำอ่ะ เฮ้ยหอกเหรอหอกเหรอหอกเหรอหอกใส่ใครขอตีป้อมละ ขอตีป้อมละ เกมเร็วครับเกมเร็ว <laughs> เกมเร็วครับ ที่เท่าไหร่เอ้ยที่สาม ไง ไอรี เอ็ม วี พี โอ้ทำไมมารับ damage เยอะกว่าทำ damage ดีวะเนี่ย มันเป็น assassin มันควรจะทำ damage เยอะกว่ารับ damage สิ แต้มบวกขึ้นมาเท่าไหร่ หกสิบ เดี๋ยวรอ ซี โอ วี เปิดเดี๋ยวไปไต่แล้วไปฟังเชียงโคมาเขาบอกว่าถ้าไต่ไปใน rank เรื่อยๆอ่ะแต้มมันจะมีตัน ให้ไปไต่ใน ซี โอ วี คลิปก่อนเนี่ยเราอยู่อันดับที่ประมาณสี่สิบมั้ง ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ยี่สิบแปดละ คะแนนสามพัน ใกล้เคียงกับเม็ดฟ้าละเม็ดฟ้าสามพันเก้า แล้วเม็ดม่วงอะเม็ดม่วงเท่าไหร่เดาๆก็หกพันอัพอะ ห้าพันเว้ยห้าพันแปด น่าจะนาน ซีรีส์น่าจะนาน